เดี๋ยวเราจะเพิ่มไฟแล้วก็หมอกเพิ่มเติมนะคะ ให้กับฉากซีนแรกของเรานะคะ ตรงนี้ ให้มันดูมี mood tone มากขึ้น ตอนนี้มันจะเป็นเหมือนแสงแดดนะคะ ตกกระทบ เดี๋ยวเราจะไปเลือกที่ไฟบอกทิศทางของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาที่ outliner นะคะ จะเห็นว่าเราสร้างทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้อันนี้นะคะมันจะเป็นพวก พื้นหินนะคะ ที่เราสร้างขึ้นใหม่ ถ้าเราต้องการที่จะก๊อปนะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะคะเรากดตัวแรกไปนะคะ จากนั้นตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะ เรากดชิปไปด้วยนะคะ มันก็จะเลือกทั้งหมด แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาตรงนี้นะคะ เข้าไปใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพวกอันนี้ของเราเนี่ยตั้งโฟลเดอร์ใหม่นะคะ เป็นโฟลเดอร์ของฉากนะคะ เดี๋ยวเราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก่อนนะคะ ตรงนี้แล้วก็ ใส่เป็น scene จากนั้นเราคลิกตัวแรกแล้วก็ ตัวสุดท้ายตรงนี้เรากด Shift นะคะ เลือกทั้งหมด แล้วก็เราเอามาใส่ที่ scene นะคะ จัดให้เป็นหมวดหมู่แบบนี้นะคะ ก็จะมี scene นะคะ เป็นฉากต่างๆของเรา แล้วก็ sequence นะคะ มี2 sequence แล้วก็ light แล้วก็ character แล้วก็กล้องนะคะ จัดให้เป็นหมวดหมู่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาที่ light นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ไฟบอกทิศทางของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเราปรับเพิ่มเติม เลือกที่ไฟบอกทิศทางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาที่หน้าของ Detail นะคะ มาดูที่ light ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มาดูค่า intensity นะคะ ตรงนี้ ตอนนี้มันเป็น 10 นะคะ ก็จะเห็นโทนภาพประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเรา เอามุมประมาณนี้ด้วยจะได้เห็น เดี๋ยวเราจะลองปรับดูนะคะ ถ้าแบบนี้ก็จะ สว่างนะคะ หรือว่าถ้าแบบนี้ก็จะ ออกจะมืดๆลงนิดนึง อันนี้มืดเลย จากนั้นเดี๋ยวเราไปที่หมอกของเรานะคะ outliner แล้วก็มาเลือกที่หมอกตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่ detail นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ มาดูค่าตรงนี้นะคะ เป็น 0.02 เดี๋ยวเราปรับเป็น 0.01 แล้วกันตอนนี้ หมอกค่อนข้างหนานะคะ 0.1 enter ไป หมอกจะเป็นแบบนี้ อันนี้มันจะมีโทนฟ้าๆนิดนึงนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนสีหมอกได้นะคะ โดย ตรงนี้นะคะคือการเปลี่ยนสีหมอก อันนี้มันเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ สมมติว่าเราลองเลื่อน สีนี้ ถ้าสีนี้ก็จะเป็นหมอกแบบฝุ่นๆนะคะ ก็ เลื่อนจากตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นโทนแบบนี้ก็จะเข้มขึ้นนะคะ หรือโทนนี้หรือจะเอาแบบหมอกแดงไปเลย น้ำเงิน เขียว หรือว่าจะออกครีมครีม ประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สักประมาณ 350 ตัวนี้มันเป็น 0.00 ใส่ 350 enter ไปแบบนี้ จะเห็นว่าตัวละครเรามันจะมีความเข้มขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหมอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่หมอกเชิงปริมาณด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูนิดนึง อันนี้นะคะ จะเป็นการใส่หมอกเชิงปริมาณนะคะ เดี๋ยวเราติ๊กไปนะคะ แบบนี้ จะเห็นความแตกต่างนะคะ ถ้าเราติ๊กไปมันจะมีหมอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลื่อนได้นะคะ ลองปรับได้ จะเอาแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะแบบหนาแน่นแบบนี้เลย ตามมูดโทนนะคะของหนังของเรานะคะ อันนี้ก็จะมีหมอกแต่ว่าก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือว่าจะแบบนี้นะคะ จะเป็นหมอกหนานิดนึง อันนี้เนี่ยหนาเลย เอาหนาประมาณนี้แล้วกัน เราก็อยากได้หนาๆนะคะ มันเหมือนมันเป็นแบบหินนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีหมอกอะไรเยอะแยะนะคะ พื้นที่ฉากเนี่ยมันไม่ได้ดูสมบูรณ์นะคะ มันดูแบบแห้งแล้งนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาดูตัวล่างนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้เป็น 1.0 เดี๋ยวเราใส่สัก 0. ลองพิมพ์ไปนะคะ 0.128 enter ไปนะคะ มันก็จะดูแบบหินต่างๆ มันดูมีการกัดกร่อนมากขึ้นนะคะ อันนี้มันคือการใส่การกระจายตัวนะคะ แบบการกระจายนะคะ หมอกเราสามารถที่จะปรับให้ละเอียดได้จากหน้า detail ตรงนี้เลยนะคะ มันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักในการสร้างสภาพแวดล้อมนะคะ ที่มันมีหมอกนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวปรับตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะ วิวตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็น 6,000 นะคะ เดี๋ยวเราปรับสักประมาณ 8,000 เลยนะคะ 8920 กด enter ไปนะคะ แล้วก็ตัวล่างนะคะ ตรงนี้เราก็จะใส่สักประมาณ 280 enter ไปนะคะ ส่วนอื่นๆก็สามารถปรับอย่างละเอียดได้นะคะ อยากได้โทนแบบไหนนะคะ
Donovan ART CG นะคะ เราจะสร้างคอนเทนต์สาระการเรียนรู้และเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ตลอด ถ้าคุณชื่นชอบนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากใครที่สนใจความรู้เฉพาะด้านเพิ่มเติมนะคะ ในด้านศิลปะและการสร้างรายได้นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เพราะโลกของเราตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากนะคะ ไม่สายเกินไปที่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพราะการลงทุนกับตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนใดๆในโลกนี้นะคะ ถ้าคุณรักสิ่งไหนก็เริ่มทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ผลิตผลงานของคุณออกมาให้ทุกคนได้เห็น ทางเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ